อ๊อฟ ปองศักดิ์ รัตนพงษ์คือหนึ่งในศิลปินนักร้องและนักแสดงมากความสามารถของวงการบันเทิงไทย ด้วยน้ำเสียงที่มีพลังและเป็นเอกลักษณ์ในการถ่ายทอดอารมณ์เพลงเศร้า ทำให้เขากลายเป็นที่รักของมหาชน และมีผลงานเพลงฮิตประดับวงการมากมาย อ๊อฟ ปองศักดิ์มีชื่อจริงว่า ปองศักดิ์ รัตนพงษ์และมีชื่อเล่นว่า ออฟ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ เขาเป็นบุตรคนที่ สี่ และเป็นคนสุดท้องของครอบครัวรัตนพงษ์ ด้านการศึกษา ออฟได้จบการศึกษาในระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเทพสำริดวิทยา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียน และสำเร็จการศึกษาระดับปวช จากโรงเรียนเชียงใหม่อินเตอร์ หรือโรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์เชียงใหม่ จุดเริ่มต้นที่ทำให้ออฟได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง และแจ้งเกิดในฐานะศิลปินอย่างเต็มตัว คือการเข้าร่วมรายการเรียลิตี้โชว์ร้องเพลง True Academy Fantasia ปี หนึ่ง ยู บี ซี Academy Fantasia ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเขาเป็นที่รู้จักในนามของ ออฟ วี หก ถึงแม้จะคว้าตำแหน่งรองอันดับสองมาครอง แต่ความโดดเด่นและน้ำเสียงที่เข้าถึงอารมณ์ทำให้เขาได้รับความสนใจจากผู้ชมอย่างล้นหลาม ผลงานแรกในฐานะศิลปินที่ทำให้เขาเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางคือเพลง จากคนรักเก่า ซึ่งอยู่ในอัลบั้มรวมเพลงของเพื่อนร่วมรุ่น เอ โอ เอฟ V Friends บทเพลงนี้ถือเป็นรากฐานสำคัญที่ส่งให้เขากลายเป็นเจ้าพ่อเพลงเศร้า และมีชื่อเสียงในฐานะนักร้องคุณภาพของประเทศไทยมาจนถึงปัจจุบัน